สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำการอัปเดตตัว Microsoft Edge นะครับสำหรับ Microsoft Edge นะครับเป็นเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ใช้ในการเปิดตัวพวกเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ปัจจุบันนะครับตัว Microsoft Edge นะครับมีเพื่อนๆนะครับหันมาใช้งานกันเยอะนะครับ เนื่องจากตัว Google Chrome เองนั้นนะครับค่อนข้างกินแรมสำหรับตัว Microsoft Edge เองนะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถทำการดาวน์โหลดนะครับ มาทำการติดตั้งได้นะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของเป็นตัว Windows สิบ นะครับ เพื่อนๆสามารถทำการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันใหม่สำหรับตัว Microsoft Edge ได้แต่ถ้าเป็นสำหรับ ในส่วนของ Windows สิบเอ็ด เองมันก็จะมีทำการติดตั้งมาที่เครื่องให้อยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับวิธีการอัปเกรดนะครับหรือว่าอัปเดตนะครับสำหรับตัว Microsoft Edge ก็เพื่อนๆทำการเปิดตัว Microsoft Edge ขึ้นมานะครับเมื่อทำการเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ Setting อยู่มุมขวาบนนะครับ เลือกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ในส่วนเลื่อนลงมาด้านล่างในส่วนของ Help and Feedback นะครับ ในส่วนของ Help and Feedback เพื่อนๆก็ทำการเลือกในส่วนของ About Microsoft Edge นะครับ เมื่อทำการเลือกในส่วนของ About Microsoft Edge แล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ด้านบนมันจะเป็นนะครับ เวอร์ชันนะครับ ก็ถ้าใครไม่ใช่เวอร์ชันใหม่นะครับทำทาง Microsoft Edge นะครับ ก็ เบราว์เซอร์ในส่วนนี้ก็จะทำการอัปเดตให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะทำการอัปเดตให้เวลาเพื่อนๆทำการใช้ในส่วนของ Microsoft Edge โดยการอัปเดตเองมันจริงๆ มันก็จะเป็น Background Service นะครับ คือถ้าเพื่อนๆทำการเปิด Microsoft Edge ขึ้นมา มันก็จะมันก็จะทำการอัปเดตให้เอง auto อยู่แล้ว แต่ถ้าบางเครื่องอาจจะมีปัญหานะครับ มันไม่สามารถอัปเดตเอง auto เพื่อนๆจะต้องคลิกเข้ามาเมนูนี้เอง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องทำการต่ออินเทอร์เน็ตเอาไว้นะครับ มันถึงจะทำการอัปเดตให้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอัปเดตกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้เบราว์เซอร์นะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ